อิธิปาติหารอิทธิปาฏิหารคืออะไรและแค่ไหนอิทธิปาฏิหารเป็นอภิญญาคือความรู้ความสามารถพิเศษยวดยิ่งอย่างหนึ่งมีชื่อเฉพาะว่าอิทธิวิธิหรืออิทธิวิทาแปลว่าการแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆแต่เป็นโลกิยะอภิญญา คืออภิญญาระดับโลกีซึ่งพวพันเกี่ยวเนื่องอยู่ในโลกเป็นวิสัยของปุถุชนยังอยู่ในอำนาจของกิเลสเช่นเดียวกับโลกียะอภิญญาอื่นๆทั้งหลายคือหูทิพตาทิพการรู้ใจคนอื่นและระลึกชาติได้โลกียะอภิญญาทั้งห้าอย่างนี้มีคนทำได้ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลไม่เกี่ยวกับการเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนา คือพระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามโลกิยาภิญญาเหล่านี้ก็เกิดมีได้พูดอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวแท้ของพระพุทธศาสนาและไม่จําเป็นสําหรับการเข้าถึงพระพุทธศาสนาสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการเกิดของพระพุทธศาสนาและเป็นตัวพระพุทธศาสนาคือความรู้ที่ทําให้ดับกิเลสดับทุกข์ได้เรียกชื่อยอย่างหนึ่งว่า อาสวัคยายานแปลว่ายานที่ทำอาสวะให้สิ้นไปจัดเข้าเป็นอภิญญาข้อสุดท้ายคือข้อที่6เป็นโลกุตระอภิญญาคืออภิญญาระดับโลกุตระซึ่งทำให้มีจิตใจเป็นอิสระปลอดโปร่งผ่องใสพ้นจากอำนาจครอบงำของเรื่องโลกโลกหรือสิ่งที่เป็นวิสัยของโลกทำให้ปุถุชนกลายเป็นอริยชนโดยสมบูรณ์ โลกิยะอภิญญาทั้งหลายเสื่อมถอยได้แต่โลกุตระอภิญญาไม่กลับกลายได้โลกุตระอภิญญาอย่างเดียวประเสริฐกว่าได้โลกิยะอภิญญาทั้งห้าอย่างรวมกันแต่ถ้าได้โลกุตระอภิญญาโดยได้โลกิยะอภิญญาด้วยก็เป็นคุณสมบัติส่วนพิเศษเสริมให้ดีพร้อมยิ่งขึ้นโลกุตระอภิญญาเท่านั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตที่ดีงามของมนุษย์ ซึ่งทุกคนควรได้ควรถึงส่วนโลกียะอภิญญาทั้งหลายมิใช่สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตที่ดีงามเป็นเพียงเครื่องประกอบเสริมคุณสมบัติดังได้กล่าวแล้ว